ละครเวทีกรุงศรี AF The Musical ตอนโจโจ้ซังนะคะจะเริ่มเปิดการแสดงตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคมนี้ที่ M Theatre หรือโรงละครกรุงเทพเดิมถนนเพชรบุรีค่ะ ใครที่ชอบชมละครเวทีก็อย่าลืมไปร่วมซาบซึ้งรักแท้ของโจโจ้ซัง กับฉากที่สวยงามรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
อลังการงานสร้างทุ่มทุนสุดๆ โดย True Fantasia
เย้ฮ่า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 โอ้โห
อืม ใช่ไหม สุดยอดมากๆ พลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
กำลังจะเปิดเขาเรียกว่าเปิดไปแล้วใช่ไหมรอบปกติอ่ะ
ก็คือ รอบปกติยังคือวันนี้กับวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบ
อือหือ
GALA การกุศลนะคะ
อ๋อแล้วก็วันที่9 อือหือ
ใช่แล้วนะคะยังไงถ้าชื่นชอบก็ไปหาซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
ค่ะ
การแสดงของเด็กรุ่นใหม่หนุ่มสาวจากบ้าน
ทีนี้มาถึง
AF โดยรอบสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้โจโจ้ซังมินหนุ่มทหารเรือว่านพิงเคอร์ตันและต้อนเจ้าชายยามาโดริ ก็ชวนให้แฟนๆ อินไปกับความรักของโจโจ้ซังผู้อาภัพ แต่จะอินถึงขั้นชวนให้น้ำตาเอ่อได้หรือไม่ ต้องไปพิสูจน์เองที่ M Theatre นะคะ